เดี๋ยวพี่ไม่อัดไม่อัดวิดีโอ
มา
เฮ้ยไปไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มึงให้กูทำอะไร
ให้ผมให้พี่สัก
สักอะไร
ยันห้าแถว
งานห้าแถวแล้วไอ้
ท่านะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาปล่อย
ท่าอะไรท่าอะไร
เอาห้าแถว
เออพรุ่งนี้ห้าแถวอย่างเดียว
อืม
ถ้าถ้าไม่ให้
ให้เขียนเต็มตัวเลยไม่ใช่เหรอพี่พวก
ถ้าไม่ให้สัก
เออให้เขียน
ถ้าไม่ให้สักนะ
เออ
บอกให้เขียนเต็มตัวเลย
ถ้าผม ถ้าผมให้สักพี่ไม่ห้ามเขียนเต็มตัว
เออห้าแถวอย่างเดียว
โอเค
แต่ถ้าไม่ให้
ให้เขียนเต็ม
เต็มตัวเลยนะ
โอเคพี่ต้องเขียนผมนะ
เออ ให้กูเขียนคนเดียว คนอื่นห้ามโอเคจับมือ
ห้าแถวเนาะ
เออห้าแถวอย่างเดียวนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่เขียนผมห้าแถวแล้วพอแล้วพอแล้วนะกับ
เออห้าแถว โอเค
หลังนะ
ไม่เอาหลัง
ห้าแถวตรงนี้
ไม่เอาหลังไม่เอาหลังไม่เอาไม่เอา
ไหล่ขวาไหล่ขวา
หลังหลัง
หลัง
มันก็ต้อง
ทำไม
หลัง
ตรงนี้ห้าแถวอ่ะห้าแถวมันต้องอยู่ตรงนี้
เอาตรงอกนี่
อ่ะตรงอกได้ได้เอ้ยตรงอกลิงลมลิงลม
ไม่เอาเอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวห้าแถวข้างหลัง
ก็ตรงอกลิงลมไง
ห้าแถวตรงหลัง
ตรงหลัง
ไม่เอาหลังเอาล้างยาก
ลิงลม ลิงลมข้างหน้า
ลิงลมข้างหน้าตัวใหญ่เลย
ให้เลือกให้เลือกให้เลือก
ห้าแถวเอาลิงลมเอาอะไรหน้าหลัง
ห้าแถวตรงนี้
ห้าแถวนิดเดียว
นิดเดียวฝ่ามือหนึ่งแต่ลิงลมนี่
ลิงลมเบิ่มนี่
โหพี่มันล้างยาก
หน้าอก
บอกแล้วให้เอาไปกูเอาห้าแถวอะ
จะเอาลิงลมหรือห้าแถว
มึงกูเอาห้าแถวเลย
เอาให้เดี๋ยวข้างหน้า
ข้างหลังขอให้ตังค์หลังห้าแถวอะ
ไม่ได้เขาต้องสั่งข้างหลัง
เดี๋ยวข้างหน้า
มึงมึงจะเอาเหมือนสุเทพศรีใสแล้วสักมันกลางหัว
เน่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 ตรงนี้เน่ลิงลมมันต้องตรงนี้
ห้าแถว
ห้าแถว
เออนั่นแหละห้าแถว มึงเคยเห็นเขาสั่งไหมเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้เว้ย
ลิงลิงลมต้องอยู่ตรงนี้
ลิงลมตรงนี้ เออ
ลิงลมเนี่ย
ไอสัตว์หาวแล้วเดี๋ยวกูเล่นแม่งคืนนี้เลยเดี๋ยว
มึงจะเอาดีๆไหม
เอาห้าแถว
อ้าวห้าแถว
ห้าแถวข้างหลัง
ยาวไหนยาวประมาณนิ้ว
เออประมาณเนี้ย
ได้ไหม
ฝ่ามือนึงเนี่ย
เออ
เนี่ยฝ่ามือ
เอาแถวละนิ้วก็พอแล้วพี่
นั่นเนี่ยแถวละนิ้วไง
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ก็ไม่เกี่ยวไง
เอาจริงๆนะ
เออ
สัญญาลูกผู้ชายนะดู
เออสัญญาสัญญาลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายลูกผู้ชายสัญญานะ
เออแปะโป้งเลยแปะโป้งเลย
โป๊ะโป๊ะชนชนด้วยชนด้วย
แปะโป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาแปะโป้งก่อนเดี๋ยวก็แปะโป้งนี่นี่
ชนด้วยชน
อ่าชนชน
อ่า
มาลองต่อยพี่
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
จับมือตกแมว
หมดแก้ว
เออตอนอย่างงี้ดิ
เมาตายเลยเหี้ย
เออ
มานะกับ
เอ้ยร้องเพลงร้องเพลงประจำตัวด้วย
มองมอง
ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยไว้ตัดจากไร